สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการที่จะได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในทุกๆเช้านะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้าที่เราอยากจะนำมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับในพระธรรม Matthew บทที่ สิบสาม มีอยู่สองข้อนะครับเราจะอ่านข้อที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง นะครับแต่ก่อนที่เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับ โอกาสที่ดีที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานในทุกๆวันให้ข้าหลายได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้พระคำของพระเจ้าเป็นถ้อยคำแห่งชีวิตที่จะเสริมสร้างชีวิตจิตวิญญาณของเราทั้งหลายให้จำเริญขึ้นเติบโตเข้มแข็งและมีสันติสุขมีความสุขสามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปตามพระประสงค์ขององค์ผู้เป็นเจ้าอธิษฐานขอพระพรของพระองค์สำหรับการเรียนรู้ด้วยกันในเช้าวันนี้ที่ข้าหลายจะสามารถเข้าใจหนุนจิตชูใจพวกเราทั้งหลายทุกๆคนอธิษฐานมอบเวลานี้ในการอวยพรของพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าสองข้อนี้ด้วยกันนะครับ Matthew บทที่สิบสามข้อสามสิบเอ็ดและสามสิบสองครับ คำอุปมาเรื่องเมล็ดพืช พระองค์ยังตรัสคำอุปมาอีกข้อหนึ่งให้เขาฟังว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ซึ่งคนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตน เมล็ดนั้นเล็กกว่าเมล็ดทั้งปวง แต่เมื่องอกขึ้นแล้วก็ใหญ่กว่าผักอื่น และจำเริญเป็นต้นไม้จนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นได้ นั่นเป็น วจนะของพระเจ้านะครับเป็นคำอุปมาเรื่องเมล็ดพืชนะครับ นะครับคำอุปมาเรื่องเมล็ดพืชนี้นะครับน่าจะเป็นเรื่องที่จะ หนุนจิตชูใจของผู้เชื่อนะครับหรือว่าคริสเตียนได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นคนเชื่อใหม่หรือว่าเป็นคนที่ เชื่อคนเดียวในบ้านในครอบครัวในสังคมชุมชนนะครับลองดูว่าบทเรียนในเช้าวันนี้จะหนุนใจเราอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสที่จะออกไปเยี่ยมเยียนพี่น้องกับทีมเยี่ยมเยียนของคริสตจักรนะครับเราได้ไปเยี่ยมพี่น้อง สองสาม หลังนะครับ สองสาม บ้านนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีความเชื่อ เริ่มต้นจากเชื่อคนเดียวนะครับ ก็ยังมีความเชื่อมั่นคงเข้มแข็งในองค์ผู้เป็นเจ้าอยู่นะครับ มีคนหนึ่งก็ได้เป็นพยานให้เราฟัง ถึงชีวิตของเขาที่ได้มารู้จักกับพระเยซูนะครับเขาบอกว่าเขาเกือบจะฆ่าตัวตาย ตอนนั้นมีปัญหามากในชีวิตแล้วก็เกือบจะคิดสั้นนะครับเขาพูดถึงเชือกเส้นเดียวนะหมายความว่าเพียงแต่มีเชือกเส้นเดียวก็จบทุกอย่างได้นะครับนั้นในที่สุดแล้วขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเขานะครับมีคนที่จะชวนเขาแล้วก็ที่จะมาประกาศเรื่องราวของพระเยซูเจ้าและในที่สุดแล้วเขาก็ได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้าที่ผ่านทางผู้เชื่อนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปร่วมในกลุ่มเซลล์นมัสการพระเจ้าแล้วก็ในที่สุดก็เปิดใจต้อนรับพระเยซูไว้ในชีวิตของเขาขอบคุณพระเจ้านะครับแล้วก็ความเชื่อของเขานั้นได้เติบโตเข้มแข็งเดี๋ยวนี้ก็มีความเชื่อที่เข้มแข็งดีและก็มีความตั้งใจในการร่วมรับใช้พระเจ้ากับผู้รับใช้ของพระเจ้าในคริสตจักรท้องถิ่นด้วยนะครับเราขอบคุณพระเจ้าอันนั้นเป็นสิ่งที่หนุนใจเรามากนะครับแล้วก็เรายังมี โอกาสอธิษฐานด้วยกันด้วยนะครับเพราะว่าอย่าเขามีภาระใจนะครับที่อยากจะเห็นคนในครอบครัวเนี่ยได้กลับมาหาพระเจ้าทุกๆคนนะครับก็ยังมี คนที่ยังไม่ได้กลับใจมาหาพระเจ้าซึ่งอยู่ในครอบครัวเป็นที่รักของเขาแล้วก็ยังอธิษฐานด้วยกันเพราะนั้นเราจึงได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันนะครับและเราก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งพระเจ้าจะใช้ชีวิตของเขาเองนะครับพี่น้องท่านนี้ของเรานะฮะสองท่านนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะนำคนในครอบครัวมาถึงความจริงขององค์ผู้เป็นเจ้าได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณพระเจ้านั้นชีวิตของเขาเนี่ยก็เหมือนกับคำอุปมานะที่เราได้อ่านไปสักครู่นี้เลยนะครับพี่น้องอุปมาแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชนะครับเมล็ดหนึ่งนะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่า แผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง นะครับซึ่งมีคน คนหนึ่งเอาไปเพาะลงในไร่ของตน นะครับ แล้วก็เมล็ดหนึ่งที่เพาะลงไปนั้นเนี่ยพระคัมภีร์บอกว่าเป็นเมล็ดเป็นเมล็ดที่เล็กกว่า เมล็ดทั้งปวงนะครับ เม็ดเล็กๆนะครับถ้าถ้าเทียบเมล็ดนะเล็กเล็กมากเลยนะ <laughs> แต่ว่าในที่สุดแล้วก็เติบใหญ่นะกว่าผักอื่นนะพอมันโตขึ้นก็เติบใหญ่จนจำเริญขึ้นเป็นต้นไม้นะครับเป็นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่เลยจนนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของมัน นะครับนั่นเป็นอุปมาที่เปรียบเหมือนกับ ความเชื่อนะครับในในในคนคนหนึ่งนะครับที่พระเจ้าได้ทรงประทานให้นะครับเหมือนกับ เล็กๆนะครับคนเล็กน้อยที่อยู่ในสังคมที่อยู่ในชุมชนนะครับเป็นสิ่งที่ดูเหมือนกับไม่ค่อยเป็นสาระอะไรนะครับในชีวิตที่เขาได้มารู้จักกับพระเจ้าเริ่มต้นแบบนั้นนะครับแต่ในที่สุดแล้ว เมล็ดแห่งความเชื่อ นะครับเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านะครับได้สร้างชีวิตของเขาให้มีชีวิตที่จำเริญขึ้นนะครับเหมือนกับ เมล็ดนี้นะครับที่เราได้อ่านเจอในพระคัมภีร์นี้นะแล้วก็เติบเติบใหญ่ขึ้นมาใหญ่กว่าต้นอื่นนะและในที่สุดก็จำเริญเป็นต้นไม้ใหญ่แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือนะครับเหมือนกับนกที่อยู่ในอากาศเนี่ยก็มาทำรังอาศัยตามกิ่งก้านของมันได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่หนุนใจเรานะครับพี่น้องว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานความเชื่อให้กับเรานะครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับ เราซึ่งเป็นผู้เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้เราท้อแท้ใจนะครับแม้ว่าเราจะเป็นคนเล็กน้อยที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าเป็นคนเดียวนะครับเหมือนคนที่อ่อนแอที่อยู่ในชุมชนอยู่ในสังคมในที่สุดแล้วเราขอบคุณพระเจ้า ความเป็นผู้เล็กน้อยของเราท่ามกลางชุมชนสังคมแต่เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าอย่าทอดทิ้งความเชื่อนะครับพี่น้องให้เราเอาใจใส่ความเชื่อที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ซึ่งมีค่านะครับมีคุณค่าเหมือนกับพี่น้องที่ได้แบ่งปันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าเขาเองมีความเชื่อและก็ตอนนี้ความเชื่อเข้มแข็งขึ้นไม่ได้ละทิ้งความเชื่อนะครับแต่ว่า เพิ่มพูนความเชื่อแล้วก็เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าจนเติบโตขึ้น และในที่สุดแล้วนะครับพี่น้องจากสิ่งที่ดูเหมือนเล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับแก่ผู้คนที่อยู่รอบข้างพี่น้องครับในสังคมทุกวันนี้นะครับผู้คนแสวงหาความจริงนะครับความจริงในการที่จะให้ชีวิตเข้มแข็งมั่นคงเพราะว่ามีความยุ่งยากลำบากมากมายเหลือเกินในโลกนี้เพราะฉะนั้นความจริงก็คือพระวจนะของพระเจ้าความจริงก็คือพระเจ้าที่เราได้เชื่อและก็วางใจนะครับพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงซึ่งไม่มีใครที่จะมีพระคำของพระเจ้านอกจากผู้ที่เชื่อเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้เล็กน้อยความเชื่อดูเหมือนเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อยในสายตาของผู้คนแต่ พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าเมื่อเติบโตขึ้นก็เข้มแข็งและสามารถเป็นที่อาศัยของ นกในอากาศได้ด้วยเพราะฉะนั้นผู้คนมากมายนะครับพี่น้องก็จะมีโอกาสนะครับเข้ามาและก็พึ่งพาอาศัยในชีวิตของเราทั้งหลายได้ที่มีความเชื่อที่เติบโตและก็เข้มแข็งขอบคุณพระเจ้าให้ชีวิตของเราทั้งหลายเป็นพรแก่ ผู้คนนะครับอย่างมากมายต่อไปนะครับเอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีพระคำของพระเจ้าสั้นๆมาหนุนใจกันว่าให้เราทั้งหลายนั้นยึดมั่นในความเชื่อนั้นจนเราเติบโตเข้มแข็งขึ้นและก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยของผู้คนมากมายได้ด้วยนะครับต่อไปนะครับทั้งในครอบครัวในชุมชนสังคมขอบคุณพระเจ้าวันนี้ก็เลยอยากจะจบลงด้วยบทเพลงเพลงหนึ่งนะครับเรายังมีเวลาก็เราอยากจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะครับเป็นการนมัสการพระเจ้าด้วยเพลงที่บอกว่าลำธารนะครับ ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธาร ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่งเอเมน ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับขอให้ชีวิตของเราเป็นเหมือนกับลำธารน้ำซึ่งมีพระพรของพระองค์นะครับหลั่งไหลไปถึงที่ใดก็เกิดผลและก็เป็นพรแก่ผู้คนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า อุปมาเรื่องเมล็ดพืชวันนี้ที่ข้างหลายได้มีโอกาสได้ยินได้เรียนรู้ขอบคุณพระเจ้าเมล็ดที่หว่านลงในไร่นาของตนและในที่สุดแล้วแม้ว่าเป็นเมล็ดเล็กๆแต่ว่าเติบโตขึ้นเติบใหญ่และก็แข็งแรงในที่สุดแล้วก็เป็นเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่สามารถให้นกในอากาศมาอาศัยอยู่ได้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เราทั้งหลายมีความเชื่อที่เข้มแข็งมั่นคงในองค์ผู้เป็นเจ้าจำเริญขึ้นจนเป็นที่สามารถที่จะเป็นพรช่วยเหลือหนุนใจเป็นที่ เสริมสร้างชีวิตของผู้อื่นผู้คนมากมายที่กำลังเผชิญสิ่งต่างๆในโลกปัจจุบันขอให้เราทั้งหลายที่จะมีชีวิตที่จำเริญขึ้นในพระคุณของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขออวยพรพี่น้องทุกคนที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้มีชีวิตที่จำเริญขึ้นและปฏิบัติรับใช้พระเจ้าต่อไปอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับขอบคุณพระเจ้านะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนที่เราทั้งหลายจะมีความเชื่อนะครับที่จะมีความเข้มแข็งขึ้นเติบโตขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่สามารถเป็นพรแก่ผู้คนมากมายต่อไปนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ